สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียร์นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเซฟฟอนต์ติดเข้าไปกับตัว PowerPoint นะครับ เพื่อนๆเคยเจอปัญหาตรงนี้ไหมครับ ว่ากรณีสมสมมติว่าเพื่อนๆทำสไลด์ PowerPoint นะครับ ซึ่งในสไลด์ PowerPoint ทำ แบบว่าแบบอย่างสวยเลยนะครับ จากคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะครับ จากนั้นสมมุติว่าเพื่อนเพื่อนๆนะครับทำการส่งไฟล์ PowerPoint ตัวนี้ ไปให้กับ คนอื่นนะครับ อาจจะเป็นเพื่อนของเราหรืออีกคนหนึ่งที่อยู่ต่างคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วเวลาเขาเปิดแล้วเขา present เขามีปัญหาเรื่องฟอนต์นะครับ โดยนะครับปัญหาเรื่องฟอนต์อาจจะเกิดมาจากว่า เพื่อนๆมีทำการลงฟอนต์นะครับแปลก ฟอนต์ที่ไม่ใช่มาตรฐานหรือฟอนต์แปลกๆที่เพื่อนๆไปทำการดาวน์โหลดมาจากในหน้าเว็บของ Google เองหรือเว็บทั่วไปนะครับ จากนั้นทำการฝังฟอนต์เอาไว้แล้วทีนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่าส่งไปให้ปลายทางแล้วมัน present แล้ว มันฟอนต์มันเพี้ยนนะครับ โดยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการนะครับ ทำการ embed font นะครับเข้าไปกับตัว PowerPoint นะครับ ไม่ว่าใครจะเปิดนะครับ มันก็จะเห็นฟอนต์ที่เพื่อนๆทำการ ใส่ไปในการทำ PowerPoint นะครับ ซึ่งนะครับต่อให้นะครับ เพื่อนๆทำฟอนต์สวยงามไอ้ทำสไลด์สวยงามอย่างอย่างอย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าฟอนต์มันเพี้ยนมันก็จะดูไม่สวยงามเลย แล้วถามว่าวิธีการเซฟนั้นทำอย่างไรนะครับ ก็ ขั้นตอนแรกก็ให้เพื่อนๆทำการเปิดตัว PowerPoint ที่จะทำการส่งให้คนอื่นขึ้นมา จากนั้นไปที่เมนูไฟล์ที่เป็นอยู่ในในส่วนของมุมมุมด้านบนนะครับ แล้วก็เลือกกด Save As นะครับ แล้วก็เลือก Browse ที่เก็บของไฟล์ PowerPoint ที่เพื่อนๆจะทำการส่งให้ จากนั้นปกติเวลาเราเซฟปกติก็คือกดเซฟเลยถูกไหมครับ แต่อันเนี้ยนะครับก็คือให้เพื่อนๆไปที่เมนู Tool นะครับ หรือเครื่องมือ จากนั้นไปที่ เอ่อโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าไอ้เมนูที่ชื่อว่า Save Option นะครับ เมื่อทำการเปิด Save Option มาเรียบร้อยนะครับ ก็เลื่อนลงมา scroll bar ด้านล่างลงมา มันจะเห็นคำว่า Embed Font in the file นะครับ ในส่วนนี้ก็ทำการติ๊กไปหนึ่งทีนะครับ จากนั้นมันจะมี option อยู่สอง option นะครับ ก็ผมแนะนำว่าให้เลือกเป็น option ล่างก็คือ embed all character นะครับ best for edit เผื่อนะครับ กรณีเพื่อนๆทำการ embed font ตัวต้นทาง PowerPoint ชุดนี้นะครับ แล้วก็ส่งไปให้ใน A ใน B ใน C คนที่เป็นคน edit หรือคนต่างๆ ที่สามารถแก้ไข ตัว PowerPoint slide ได้นะครับ จากนั้นปลายทางเขาก็ จะทำการ แก้ไขแบบไม่เพี้ยนนะครับสำหรับการหรือเอาไป present ก็จะฟอนต์มันก็จะไม่เพี้ยนนะครับ หลังจากนั้นกดตรงนี้นะครับ เรื่อง embed เรียบร้อยจากนั้นกดโอเค จากนั้นก็กด save ปกติเลยนะครับ save ปกติเลยไม่มีอะไร เพราะว่าเราตั้ง option เรียบร้อย เมื่อทำการกด save นะครับ จากนั้นมันก็จะได้มาไฟล์ไฟล์หนึ่งนะครับ มันก็ก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆก็เอา Copy ไฟล์นั้นส่งให้ ให้คนที่เราต้องการให้เขาใช้ตัวไฟล์ PowerPoint ตัวนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ส่งไปได้เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็เป็นทิปง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการฝังฟอนต์ไปในตัว PowerPoint นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถทำได้ทุกเวอร์ชันตั้งแต่ Office สามหกห้า นะครับหรือว่า PowerPoint ที่เป็นตัว สองพันสิบเก้า สองพันสิบหก สองพันสิบสาม นะครับ เวอร์ชันพวกนี้ก็ทำได้หมดเลยนะครับ ก็วันนี้เป็นทิปง่ายๆนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียร์ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ